สวัสดีนะคะ วันนี้จะเอาเลขน้องแมวมาฝากกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เสือสาวทำหมันมาแล้วนะคะ เสือสาวกับสปอตนะ ทำหมันแล้วนะคะเลขน้องแมววันนี้นะคะ นะ เลขน้องแมววันนี้ลูกลูกเราให้มาอยู่ที่ศูนย์ห้าเก้านะคะ ศูนย์ห้าเก้าวันนี้ก็ขอฟันที่ ศูนย์กับห้าแล้วกันนะคะ ห้ากับศูนย์นะคะวันนี้ฟันศูนย์นะคะ เราฟันศูนย์นะลูกนะ วันนี้แม่ฟันศูนย์นะลูกนะเสือสาว อืม อันนั้นสปอตนะคะสปอตก็อ้วนท้วนนะคะแผลยังไม่หายนะคะ นะทิก้านะลูกแม่ทิก้าน่ารักหืม วันนี้จัดไปเลยนะคะ ศูนย์ห้าเก้า ห้ากับศูนย์เราฟันที่ห้าเออฟันที่ศูนย์ค่ะขออภัย ฟันที่ศูนย์ รองห้านะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ นะใครมีโชคมีดวงก็ทำบุญกับหมาแมวจรนะคะ นะลูกๆของเรานะคะ ไม่มีอาหารก็ซื้อไปทิ้งให้เขาด้วยนะคะ นะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดนะคะบ๊ายบาย นะลูกนะ เนี่ยที่ก้าน่ารักนี่ก็ให้หวยแม่นนะคะหวยรัฐบาล นะ เราจะมาจับให้ดูอีกทีนึง เนี่ยทิก้านะคะประวัติเขานี่โชคโชนนะคะประวัติตัวนี้ ยังไม่ได้เล่าประวัติให้ฟังทิก้าน่ารัก รู้จักความจริงๆตัวนี้ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย